การขับเคลื่อนและพัฒนาการศึกษาด้วยเครือข่ายนิเทศ และระบบนิเทศภายใน โรงเรียนแกดำวิทยาคารได้รับการนิเทศจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอย่างต่อเนื่อง และเมื่อได้รับการนิเทศจากสำนักงานเขตพื้นที่แล้วนั้น ก็ได้นำเอาข้อชี้แนะจากคณะกรรมการและผู้ทรงคุณวุฒิมารวบรวมเพื่อใช้ในการปรับปรุงและแก้ไขในประเด็นหรือจุดเน้นที่ยังพัฒนาได้อย่างไม่เต็มตามศักยภาพ ส่งผลให้แกดำวิทยาคารเป็นองค์กรที่มีความพร้อมในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง มีการพัฒนากระบวนการทำงานอย่างต่อเนื่องและไม่หยุดนิ่ง นอกจากนั้นผู้บริหารสถานศึกษาได้จัดให้มีการนิเทศและกำกับติดตามการจัดการเรียนการสอนภายในสถานศึกษา ซึ่งเป็นการพัฒนาบุคลากรและเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันภายในองค์กร ก่อให้เกิดเวทีสัมมนาวิชาการขนาดย่อม เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนวิธีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของคณะครูและบุคลากรเกิดขึ้นในสถานศึกษา การจัดการเรียนรู้ตามแนวทาง Active Learning โรงเรียนแกดำวิทยาคารเป็นสถานศึกษาที่จัดการเรียนการสอนโดยคำนึงถึงการให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองอย่างเต็มตามศักยภาพ โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หรือจัดกระบวนการเรียนการสอน จะมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้ใช้ทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ที่มีองค์ความรู้ที่มีความคงทนและถาวร เน้นการปฏิบัติงานร่วมกันกับผู้อื่น การทำงานแบบเป็นทีม และการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีในด้านการสื่อสารในกระบวนการการทำงาน โดยมีครูเป็นที่ปรึกษาในกระบวนการเรียนรู้ และคอยชี้แนะแนวทางให้ผู้เรียนอยู่ห่างๆ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่เน้นพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน โรงเรียนแกดำวิทยาคารได้มีการประชุมเพื่อวางแผนวิเคราะห์หลักสูตร การกำหนดเป้าหมายในการพัฒนา คัดเลือกเนื้อหาสาระการเรียนรู้ และจัดทำหลักสูตรที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสมรรถนะทั้งห้าด้าน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีศักยภาพ สู่การเป็นพลเมืองไทยและการเป็นพลโลก ทั้งนี้เพื่อให้ผู้เรียนกลายเป็นประชากรที่ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มตามศักยภาพของตนเอง และเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนสังคมและประเทศชาติต่อไป การขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ coding ในโรงเรียน โรงเรียนแกดำวิทยาคารได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้รูปแบบ coding ในโรงเรียน ในรายวิชาคอมพิวเตอร์ ซึ่งทำให้นักเรียนมีความสนใจในหลักสูตรใหม่นี้ และเมื่อได้เรียนรู้จึงส่งผลให้นักเรียนเกิดทักษะการคิดวิเคราะห์ การวางแผนงานเป็นลำดับขั้นตอน และการคิดแบบมีเหตุและผล ทำให้นักเรียนเกิดการพัฒนาตนเอง และมีศักยภาพตามที่สังคมได้คาดหวังไว้ การขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ ประวัติศาสตร์วิถีใหม่ วิถีอนาคต โรงเรียนแกดำวิทยาคาร ได้จัดการเรียนการสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ ทางระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองห้าห้าหนึ่ง โดยจัดให้มีการสอนผสมผสาน การสอนประวัติศาสตร์ไทย และประวัติศาสตร์ท้องถิ่น อาทิเช่น ประวัติการก่อตั้งอำเภอแกดำ ประวัติความเป็นมาของสะพานไม้แกดำ ตำนานหลวงปู่จ้อย เป็นต้น การขับเคลื่อน ระบบใช้งานคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิตอล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Content Center โรงเรียนแกดำวิทยาคาร ได้นำเอาระบบคลังสื่อดิจิตอลมาใช้ในการสนับสนุนจัดการเรียนการสอน ทั้งในด้านการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาต่างๆ ในรูปแบบแหล่งเรียนรู้ออนไลน์ ที่นักเรียนได้เข้าไปใช้งานในการสืบค้นข้อมูล หรือค้นคว้าหาสื่อการเรียนรู้ของรายวิชาต่างๆ นอกจากนั้นยังสามารถประยุกต์ใช้ในการแก้ไขปัญหานักเรียนเรียนไม่ทัน เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ภาวะ Learning Loss ในรูปแบบของบทเรียนคอมพิวเตอร์ และคอมพิวเตอร์ช่วยสอน และสื่อการเรียนรู้ต่างๆ หลักสูตรอุ่นใจไซเบอร์ มาบูรณาการ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หลักสูตรอุ่นใจไซเบอร์ ถูกบูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้ง แปด กลุ่มสาระ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียนแกดำวิทยาคาร ไม่ว่าจะเป็นการสอนเกี่ยวกับความปลอดภัย ในการนำเข้าข้อมูลของรายวิชาคอมพิวเตอร์ การใช้ภาษาบนสื่อออนไลน์ของรายวิชาภาษาไทย และการใช้สื่ออย่างรับผิดชอบต่อสังคม ของรายวิชาสังคมศึกษา ส่งผลให้นักเรียนของโรงเรียนแกดำวิทยาคาร เป็นนักเรียนที่รู้จักใช้เทคโนโลยี และก้าวทันเทคโนโลยีมีภูมิคุ้มกัน กับโลกไซเบอร์ที่มีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของนักเรียนอย่างมากในปัจจุบัน จากการปฏิบัติตามนโยบายและจุดเน้นทั้ง เจ็ด ด้านข้างต้น โรงเรียนแกดำวิทยาคาร มีความมั่นใจว่าจะสามารถสร้างผู้เรียนที่มีคุณภาพ และพัฒนาตนเองตามศักยภาพ มีสมรรถนะที่พึงมี และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ให้เกิดขึ้นกับสถานศึกษา เขตพื้นที่การศึกษา เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของสังคมประเทศ และสังคมโลกสืบต่อไป ขอบคุณค่ะ